เส้นใหญ่เนี่ยแตกทำอะไรไม่ได้เลยติดเตียงน่ากลัวดิจะเกิดเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรแบบนี้ไงถ้าเราปล่อยไว้ก็มันก็อันตราย
เยอะ
ชื่อลำพึงวรชินาค่ะอาชีพทำนาห้าสิบแปด
ตอนนั้นมีอาการอะไรบ้างครับ
มีไขมันสูงก็ความดันก็สูง
โอ้โฮ มารู้ได้ไงว่าตัวเองไขมันสูง
มีอาการเวียนหัวคลื่นไส้อันนี้พอไปตรวจแล้วไปเจอไขมันแล้วก็ความดัน
สาเหตุมันเกิดจากอะไรที่เราไขมันสูงขนาดเนี้ย
ก็คือเรากินไงกินพวกเนื้อสัตว์อะไรต่ออะไรเนี่ย
กินทุกอย่างเลย
ใช่
ของทอดของมัน
อ่าแต่นี่แบบชอบหมูมันๆไง
แล้วเรารู้สึกว่าทำอะไรมันเหนื่อยง่ายกว่าแต่ก่อน
เหนื่อย
เหนื่อยง่ายกว่าแต่ก่อน
ใช่
เคยคิดไหมครับว่าถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยไม่ยอมรักษาเลยเนี่ยมันมันจะเกิดอะไรขึ้น
จะเกิดเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรแบบนี้ไงน่ากลัวดิ
น่ากลัวมาก
แบบใช่แบบเดี๋ยวก็แบบสมองเส้นสมองตีบมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยเส้นใหญ่เนี่ยแตกทำอะไรไม่ได้เลย
ติดเตียง
ติดเตียงมันก็อันตราย
แล้วหลัง หลังจากทาน Beta Oil เป็นยังไงบ้างครับ มีรู้สึกอะไรบ้าง
มันก็รู้สึกดีนะแบบบางทีแข้งขามันปวดมันก็เบาหัวเข่าเนี่ยนะเห็นตรวจล่าสุดเมื่อนี่ก็คือความดันก็ลดแล้วก็ไขมันก็ลดมา
ไปตรวจหมอเขาบอกว่าลด
ใช่
ตอนนี้ทาน Beta Oil มากี่เดือนแล้วนะครับ
ทานมากี่เดือนก็สามสี่เดือนก็มันก็เบานะมันไม่รู้สึกว่ามันไม่ร้อน
อืม
มันดีขึ้น
รู้สึกว่า
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมีนะร้อนตามอุ้งมือเนี่ยก่อนเนี่ยโหร้อนเหมือนเหมือนอยู่พริกอยู่ในเนี่ยอันนี้เบาเลยก็ดังดงว่าเอ๊ะต้องใส่จะกินยาตัวนี้หรือเปล่าที่มันไม่นั่นเนี่ย
ไม่เป็นอะไรแล้ว
ไม่เป็น
แล้วรู้สึกว่าทำงานได้ ได้ดีขึ้นไหมครับ
ดี
คุณป้าอยากจะฝากอะไรกับคนที่มีปัญหาไขมันสูง ความดันสูงแบบเราครับ
ก็อยากจะฝากบอกเขาก็ถ้าให้เขากินก็มันก็ดีนะ ดีขึ้นเยอะเลยตัวเองกินแล้วมันดี <laughs>